สวัสดีครับ วันนี้เรามีเมนูมานำเสนอครับ ชื่อว่าผัดกะเพราไข่ดาวครับ ขั้นตอนแรกเราจุดไฟก่อนครับ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ แล้วค่อยจดไข่ลงไป เอ้าเบือกไข่ล้น <laughs> เดี๋ยวจ้า ขั้นตอนต่อไป ใส่พริก
ที่อยู่ใต้ร่มเดี๋ยวก็จามเดี๋ยว
<laughs> ผัดให้มันหอมๆใส่ลูกชิ้นไปทีนี้
ไม่เตรียมเครื่องมันผัดแล้วเหรอ
นี่แหละ ของพร้อมทุกอย่าง
ไหนน้ำตาลอะไรอยู่
นู่น
ซอสเจอกันอยู่นี่
นี่ไงซอส
ช่องคนดีก็จะอยู่ฝั่งนี้ โอ้ย
หล่นหมดแล้ว
เอาน้ำเหนือใส่สักหน่อย
เหยาะน้ำใส่นิดนึง
โตขึ้นแล้วอืมไม่งั้นแล้ว ก็ตัวเองก็หันมาอยู่ทางนี้พี่ ลมพัดไปนั่นมันก็โดนแล้วมั้ง
น้ำตาลครับ ใส่นิดเดียวครับ
ใส่น้ำตาลนิดหน่อยครับ
เดี๋ยวหวานเกินไป โอเค
อื
เอาเรื่อง
มธรรมดา
อันนี้อันนี้
ใส่ไปนิดเดียวครับเดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวชิมไม่เค็มปรุงเพิ่ม อันนี้ฟ้าไทยนะครับ ฟ้าไทยฝาชมพูนะครับ
น่าจะเค็ม
เค็มนะครับ แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ
โอ้โหสองไม่มีน้ำตาล
นิดเดียวครับ เออพอครับ เดี๋ยวเยิ้ม
นี่แหละโอ้โหสวรรค์แห่งความอร่อย
ใบกะเพราครับ ชิมก่อนชิมก่อน ใบกะเพราแช่น้ำอยู่
เดี๋ยวดิโอ้โหเนี่ยอีโคตรอร่อยอ่ะบอกเลย
เออใบกะเพราก็ใส่
ไอ้เนี่ยกินพอดีละ ไทยเลยเพีย
บอกแล้ว
เอายังพอยัง
อัดอยู่
ใบกะเพราตบท้ายครับ
หืม ปิดไฟได้เลยเดี๋ยวเหี่ยวเกินไป
อืมแซ่บ ใส่จาน
ชิมสิ เออไม่ต้องชิม
เทใส่จาน Very good
Okay.
เดี๋ยวเรามาลองชิมฝีมือดูครับว่า อร่อยหรือเปล่า กินคู่ไข่เจียวเอ้ยไข่ดาว อืม
รสชาติเป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับฝีมือตัวเอง
อร่อย ผมไม่ได้ทำข้าวกินเองนานแล้วเนี่ย
อืม ฟิน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ พวกเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของพวกเราครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ